สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เรามาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนี่คือหน้าเวทีมื้อนี้ลงทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อมีบักหลายสเต็ปคือเก่านั่นล่ะสาดก็เต็มแล้วนะครับมื้อนี้เป็นงานแก้บนดอนตาปู่เพิ่นนะครับนี่คือทางคณะเจ้าภาพนะครับโซนของทางเจ้าภาพสิอยู่โซนทางนี้เด้อพี่น้องเด้อพู้นผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็มาปูสาดปูเสื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับมื้อแลงสิมีรายการรำแก้บนอยู่ที่ดอนตาปู่ก๊อต กิตติชัยกับหมอแคนบอนสิไปรำถวายเสียงให้ปู่อยู่ทางพู้นนะครับเป็นงานเพิ่นมาบนไว้นะครับของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องร้านค้าเต็มไปเบิดเลยนะครับสิพาพี่น้องเลาะบรรยากาศหน้างานอันนี้คือโซนร้านค้าเข้ามาพี่น้องบ่แม่นเพิ่นถูกเลขบ่เพิ่นจั่งได้บน พี่น้องโอ้หมึกย่างนี่ signature ถ้ามาเล่นอุดรพี่น้องกระเพาะปลาต้มเส้นนี่โซนแมงทอด
แจกเสียถุงละห้าสิบบาท มาเอาด้วยวันนะอะไรผู้ชายติดหาวเหรอ
โอ้โซนกินออกมาข้างนอกไปอีกเด้อพี่น้องกล้วยทอดมันทอดนะครับอันนี้ก็โซนอาหาร อื้อฮือก็แซ่บแท้
เจ๊น้ำแดง
โอ้ แนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากเลยพี่น้อง เต็มไปหมดเลยนะครับ มีรถห้องน้ำหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหลังเวทีจักสิไปเข้าไส ตอนนี้ระบบหน้าเวทีของเรา พร้อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอเอาคานไฟขึ้นแล้วก็ check sound ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีตั้งเครื่องดนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง คุณตาคุณยายเพิ่นก็มาปูสาดแล้วเดะ จองแล้วเดะ ไปหลังเวทีก่อน บรรยากาศหลังเวทีนะครับ
สวัสดีค่ะผู้อาวุโส
อะไรนะ
สวัสดีค่ะผู้อาวุโส
สิมาเอิ้นอาวุโสจั่งใด อันนี้อาณาจักรลานธรรมตุข้อยพี่น้อง จักเรือนไผเป็นเรือนไผสิมาถามหา อีแหลมไปหยังแหละ <laughs> คือได้เอาถิ้ม ปลด ปลดระวางบ่ ติ เออเหรอ ไอ้เรือนตุข้อยอยู่ชื่อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยพาไปหาแม่ใหญ่พวง อยู่ อยู่นี่ติ อยู่ดอนนี่บ่
จ้า อยู่อุดรนี่ล่ะ
อ๋อ
เสี่ยงแล้ว
เอาเสี่ยงแล้ว ได้หนี้แตกหนี้ไค
ได้หนี เออ แตกหนี
โอ้ เฮ็ดจั่งใดคือแจ๋ว หาเบิ่งชม ได้หยังกินน้อแม่ครัวเรามื้อนี้
ผัดกะหล่ำจ้า
ป๊า
กับแกงเผ็ดจ้าแกงเผ็ดเสร็จแล้วผัดกะหล่ำใส่ไก่
ด คือบ่แบ่งไว้เฮ็ดมื้อใหม่แหน่ หมูก็ซะมาเฮ็ดกะด้อกะเดี้ยแท้
บอจ้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กหน่อยสิบ่อิ่ม
<laughs>
ต้องให้กินเนื้อเยอะๆค่ะ
เฮ็ดก็เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ อั่น บ่ว่าบ่ยังอันนั้นเดะ บ่อั่น มื้อใดก็บ่เบิดเฮ็ดหลายหลายก็ดาย มื้ออั่นล่าสุดนี่ อั่น อั่น เฮ็ดหลายหลายฮอดบ่มีผู้อันนี้เนาะ
เนียน
ป๊าด หมูเป็นหมูพี่น้องเอ๊ย ในราวชั่วโมงหนึ่งจั่งสิสุกนี่มันหลายโพด
ด้วน
เออ
กินอิ่ม
ก็ญ้อนหาง ก็ญ้อนหางเคียงมีแต่ผู้อ้วนอ้วน หมอลำก็มีแต่ผู้อ้วนอ้วนเนาะ
ให้กินอิ่ม
เออ อิ่มหลายก็ขี้คร้านเดะบาดนี้แม่นบ่ <laughs> เออ
ๆเดี๋ยวบ่อิ่มบ่มีแฮงเต้น
เออ อิ่มหลายก็ยากกินล่ะติ นี่คือบรรยากาศพี่น้อง อันนี้อา อาสมหมอลำ แม่ใหญ่เตยเจ้าแต่งหน้าติ
โอ้แต่ประแดกเล่นค่ะ
ติ ข้อยว่าเจ้าแต่งหน้าคือไฟคือบ่ทันมา คือสิแต่งแต่วันแต่เวียงแท้ซั้นเดะข้อยว่า
โอ้ยแป้งออกปกติอยู่แล้วเนาะ
เออ เออ อั่นเฮ็ดหยังน้อ กุกกุกกัวกัว
กำลังกลางกำอยู่ค่ะ
โอ้ อั่น พ่อจ้ำน้อนี่น้อ
กำลังลงผาม
เออ
กำลังเฮ็ดผาม
เออ ๆ ๆ ๆ นี่คือหน้าที่ของเพิ่นตั่วพี่น้อง
ที่
เออ เลาะใต้เวก่อน บ่ คลิป เออ บ่ทันมีผู้แต่งหน้าบัดนี้ เออ อีนางนี่แต่งแล้วเว้ย เอ้า ลูกสาวข้อยก็แต่งแล้ว บ่ทันได้หยังมาถ่ายคลิปลงหน้าลงตาเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้สืบทราบว่าทางคณะเจ้าภาพเหมา อั่น ชากาแฟมาแจกให้ทีมงานว่าซั้นว่า มาซิมนำเพิ่นจักแก้วเบิ่งก่อนนะ หมดโปไปน้อ
ยังชาเย็นชาเขียวสั่งเลยด่วน
เอาชาเย็นครับ
เออเขียวกับเย็นอย่างละหนึ่งเห็นปะเขาตัวเขียวใช่ไหมเย็น
นี่เย็น เย็นสองเขียวหนึ่ง
เออ
ทางเจ้าภาพเพิ่นเหมามาให้นะครับ ทางทีมงานได้กินฟรี ๆ ไปเลยนะครับ ขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพ
เอาโซ่ไปลูกโซ่คือ
นะครับ
อันนี้ อันนี้ อืม ชาเขียวกับชาเย็นอย่างละหนึ่ง
ขอบคุณครับ
รออะไร
ชาเย็น
นี่พี่น้อง ชาเย็นจากทางคณะเจ้าภาพนะครับ เหมาแจกทีมงานทุกชีวิต ทุกหน้าที่ ทุกตำแหน่งนะครับ มื้อแลงให้พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ชมฟรีนะครับ อยู่ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง งานแก้บนดอนตะปูของเพิ่นนะครับ มาให้กำลังใจลูกหลานทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ มากันหลายหลายมื้อนี้ชมฟรี ดีบ่ดี ฮ้วย เพิ่นบนได้บ่เพิ่นโชคเพิ่นหมานติ พี่น้องมาบนนำกันเด้อ หาได้โชคได้ลาภนำกันทางคณะ อ่า คอสตูมเขาเจ้าก็กำลังเร่งงานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ